กลับมาแล้วค่ะ
อ่ายินดีต้อนรับ
ออนเซ็นเนี่ยสนุกสุดยอดเลยแฮะ
หืม
อ่ะนี่ของฝากจากมิยะ
อะไรล่ะนั่นของฝากจากออนเซ็นเหรอ
ให้ความรู้สึกดีสุดยอดเลยนะลองใช้ดูสิ
อ๋อ อ๋อ เอ้ย
ฮะพี่จ๋าเป็นยังไงบ้างของฝากฮะ
จะว่ายังไงดีล่ะมันให้ความรู้สึกว่าทั้งจิตใจและร่างกายถูกชำระล้าง
พี่จ๋า
อย่างกับว่าความปรารถนาทุกอย่างถูกปลดเปลื้องและได้เกิดขึ้นมาใหม่เลยล่ะอ่าพอมองย้อนกลับไปผมนี่เป็นผู้ชายที่ไม่ได้ความเลยนะ ผมตัดสินใจแล้วจะบอกลาตัวตนเก่าของตัวเองออกไป จริงสิเริ่มจากการเผาทั้งคอลเลกชันหนังสือและคอลเลกชันวิดีโอที่เก็บสะสมกันมาเป็นเวลายาวนานให้หมดเลย
เอ๊ะ
และนอกจากนั้นก็จะจัดการกับพวกที่มายืมหนังสือจากอุเมฮาระไปด้วยอุเมฮาระจะต้องปลื้มมากแน่ๆอืม
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเผาที่ว่าเนี่ยจะทำตอนนี้เลยเหรอแต่แต่ว่านะของอุแม่จังก็ด้วย
ก็บอกไปแล้วยังไงล่ะ
ไม่ได้นะจะไปรบกวนพวกเพื่อนบ้านเขานะแล้วอีกอย่าง โดนอุแม่จังโกรธแน่นอนนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องห่วง
เอ้ย หรือว่าจะเป็นผลจากออนเซ็นนะ
พูดเรื่องอะไรของเธออยู่เนี่ยมิยะ
เอ้ยรู้สึกขนลุกจังเลยพี่จ๋าคิดอีกทีเถอะนะกลับไปเป็นพี่จ๋าคนเดิมได้แล้ว กลับมาได้แล้วพี่จ๋า